อันนี้ไม่ใช่เชิงตะกอนของผู้ประสบเหตุนะฮะ เป็นเมทัลชีตที่เราคลุม หินคลุกยางมะตอยเอาไว้นะครับ พอได้ความร้อนเรียบร้อย เปิดออก เซตตัวละทุบครับผม ตัวที่เป็นเนื้อยางมะตอยครับได้รับความร้อนแล้วจะเหลว เข้าไปแทรกครับผมแล้วก็ จะนิ่ม เซต ระดับ set slope ได้ตามต้องการครับผม แต่ว่าร้อนไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวยางมะตอยมันติดไฟ เพราะตัวมันเองมันก็เป็นปิโตรเลียมเหมือนกัน แต่ถ้ามัน ได้รับความร้อนได้รับพลังงานเนี่ยแหละฮะมันก็ จะอ่อนตัวลง จำไว้นะได้รับความร้อนมันจะอ่อนตัว ยางมะตอยยางมะตอยฮะ ได้ไหมบง ได้รับความร้อนแล้วมันจะอ่อนตัว
ข้าวก็ทำให้แค่นี้ก็พอยังมาสื่ออีก
ไปทุดงไหนมาแล้วลูกพี่ ไปทุดงทางไหนมานี่
ลงเดี๋ยวนี้
งานนี้พูดได้เต็มปากครับผมเชื่อหมอหมอเรียนมาไม่มีเรือหายครับ
แจ็คกี้เนี่ยจะมีกี่
ครับ
ยังไม่เอาอีก
เดี๋ยวกำลังมูไปอืมเดี๋ยวภาพมันสั่น
เฮ้ย กับ
มีเพื่อนเขายุ่งกันกับตายแล้วนั่งกินข้าวคนเดียว งานนี้ผ่านฉลุยสวยงามครับผมเรือไม่หายฮะ
เดี๋ยวไม่หาย เดี๋ยวจะไม่พาย
คือ แปลว่า ไม่ชิบหาย